ศุภโชคฟอร์มใสแต่ไร้โชคลงสำรอง j league ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกหก ศึกเจลีกซัปโปโรกับอวิสปาฟุกุโอกะ ศุภโชคฟอร์มกำลังมาแต่มิชาบอกให้รอก่อน หลังจากที่ยิงสองจ่ายหนึ่งในลูวันครับเพียงนาทีที่ห้าผู้เล่นซัปโปโรลากลูกไปเส้นหลังส่งลูกมากลางประตูทากามะอาราโนะซัดเข้าไป หนึ่งศูนย์ นาทีที่สิบสามอาซาโนะลากลูกจ่ายให้อาโอกิอาโอกิจ่ายให้ลูคัสลูคัสย้อนมาที่อาซาโนะยิงเข้าไป สองศูนย์ หลังนาทีที่ห้าสิบเอ็ดฟุกุโอกะทำประตูจากการโหม่งของยามากิชิจากการโยนของคอนโนะฟุกุโอกะตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองนาทีที่ห้าสิบสามอาซาโนะซัปโปโรยิงลูกไกลเลยหัวผู้รักษาประตูน่าจะเป็น สามหนึ่ง เกิดเหตุการณ์แฮนด์บอลก่อนหน้านี้โดยอาโอกิผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ ลูเคียนอาเมดายิงลูกโทษกลายเป็นสองประตูต่อสอง ศุภโชคได้ลงนาทีที่หกสิบเก้าทำอะไรได้ไม่มากนัก ซัปโปโรเสมอฟุกุโอกะสองประตูต่อสอง